เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
เจ้านกที่อยู่ในธรรมชาตินอกจากหน้าตาจะแตกต่างกัน อาหารถิ่นที่อยู่อาศัยและพฤติกรรมของพวกมันก็แตกต่างกันค่ะ บางตัวเราพบเฉพาะในเมือง บางตัวเราก็พบเฉพาะในป่า และบางตัวเราพบได้เฉพาะบางฤดูกาล ใครเคยลองสังเกตเรื่องราวเหล่านี้ของเจ้านกใกล้ๆตัวกันบ้างไหมคะ ว่านกที่เราเจอเป็นนกแบบไหน และที่สำคัญมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเราบ้างค่ะ Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้จึงมีภารกิจให้สายลับของเราออกมาตามหาเจ้านกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นนกที่เด็กๆทางภาคกลางคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เจ้านกตัวนี้มีชื่อว่านกอีเสือหัวดำนั่นเองค่ะ
จุดเริ่มต้นก็มาจากที่น้องๆลูกสาวของพี่ก๊อฟนะครับ เด็กๆลูกสาวของพี่ก๊อฟ เขาไปอ่านเจอในหนังสือว่ามีนกอยู่ชนิดหนึ่งชื่อว่านกอีเสือหัวดำซึ่งแต่ก่อนเนี่ย สามารถเจอได้ง่ายในพื้นที่แม้แต่พื้นที่กรุงเทพเองก็สามารถเจอได้ง่ายนะครับพอมาเช็คดูแล้วปรากฏว่า ตอนนี้ที่กรุงเทพมันแทบจะไม่มีที่ไหนที่สามารถไปหา อีเสือหัวดำได้แล้วก็เลยชวนกันว่าเดี๋ยวปิดเทอมนี้เรามา ตามหาอีเสือหัวดำกันไหม
นกอีเสือเป็นวงของนกจับคอนขนาดเล็ก มีความยาวประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ มันเป็นนกกินเนื้อนะคะ โดยการบินโฉบจับแมลง สัตว์เลื้อยคลาน รวมไปถึงนกที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร พบกระจายพันธุ์ทั้งในทวีปเอเชีย ยุโรป แอฟริกา และอเมริกาเหนือค่ะ ในประเทศไทยพบเพียงสกุลเดียวประมาณ หก ชนิดนะคะ ส่วนตัวที่สายลับของเราอยากจะตามหา เป็นชนิดที่พบได้บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลาง เมื่อก่อนหาตัวเจอได้ง่ายมากค่ะ ผิดกับตอนนี้ที่มันจะลดจำนวนลง จะเจอตัวได้แต่ละทีก็ต้องใช้ความพยายามไม่น้อยเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของสายลับเราค่ะ มีพ่อก๊อฟเป็นกองหนุนคนสำคัญ มาพร้อมกับพี่ดล พี่ป่านที่เชี่ยวชาญเรื่องนก วันนี้จะมาคอยเป็นพี่เลี้ยงช่วยให้ภารกิจของสายลับของเราง่ายขึ้นค่ะ
ไม่ใช่แบบว่า
พิกัดการตามหาครั้งนี้ยังกว้างอยู่นะคะ จากจุดนัดพบบริเวณกรุงเทพมหานคร สายลับของเราจะลองออกเดินทางไปตามถนนรังสิตนครนายก จุดแรกจะลองตามหาบริเวณทุ่งโล่งๆ แถวแถวคลองห้าจังหวัดปทุมธานีค่ะ
แล้วก็หลังมีลายเหมือนในหนังสือป่ะ
มันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวมันยังมันตอนนี้ยังไม่เจอนกอีเสือสักนิดเลย
ทำไมไม่มี
อ่าทำไมไม่มีอีเสือหัวดำจริงๆอีเสือหัวดำนี่เป็นนกที่ ยังไงครับพี่ป่าน
คืออีเสืออีเสือหัวดำเนี่ยเป็นนกที่อาศัยอยู่ตามทุ่งโล่งครับเราคิดว่า
อ่า
ทุ่งหญ้าแถวแถวเนี้ยอาจจะยังมีได้อยู่
อาจจะยังมีอยู่ได้อยู่เพราะว่าอยู่รอบๆอันนี้คือชานเมืองใช่ไหมครับก็คือเป็นปทุมธานี
ใช่ถือว่าเป็นชานเมืองอยู่นะครับแล้วก็ยังมีทุ่งหญ้าอยู่ถึงแม้ว่าจะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังมีโอกาสเจอมันได้อยู่
อ่า อืม
ในเมืองไทยมีนกอีเสือหัวดำอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิดย่อยนะคะ ตัวแรกเป็นชนิดย่อยที่พบได้ทางที่ราบลุ่มภาคกลาง สามารถอาศัยอยู่เฉพาะตามพื้นที่ชุ่มน้ำและพื้นที่ที่มีเกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ตัวที่สองเป็นชนิดย่อยประจำถิ่นภาคเหนือ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นนกอพยพ ที่ก็มีรายงานว่าจะพบอยู่ทางภาคเหนือด้วยเช่นกันค่ะ นกอีเสือหัวดำสองชนิดย่อยนี้จะสามารถพบได้ทั้งพื้นที่เกษตรกรรม ทุ่งหญ้า พื้นที่ชุ่มน้ำ พื้นที่เสื่อมโทรม ไปจนถึงบนดอยสูงเลยล่ะค่ะ เด็กๆทั้งบ้านลองสังเกตดีๆนะคะ ลักษณะรูปร่างแต่ละชนิดย่อยมีความแตกต่างกันค่ะ จดจำไว้เผื่อครั้งหน้าได้เจอเจ้านกพวกนี้ จะได้แยกแยะได้ว่าเป็นนกอีเสือชนิดไหนค่ะ
พี่โดนได้ยินเสียงนกอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้ใช่อีเสือหัวดำไหมกำลังร้องเพลงเลย อยู่แถวๆนี้ช่วยกันมองหาหน่อย
มีมีนกเกาะอยู่ตรงนั้น
ฟังเสียงดีๆก็เพราะไม่เบานะคะ แต่มันเป็นนกชนิดไหนคะเนี่ย
ถ้าเห็นมัน ตัวสีน้ำตาลน้ำตาล หลังมีลายลาย
เพราะว่าเขาหากินอยู่กับพื้นที่แบบไหน ที่เป็นทุ่งหญ้าแห้งๆใช่ไหมครับเพราะหญ้าแห้งเนี่ยส่วนใหญ่จะ อ่ามีสีน้ำตาลใช่ไหมครับ
นะพี่ทำไมไม่เห็น
ใช่ลองนึกภาพถ้าเกิดมันมันลงมายืนอยู่บนพื้นดิน
เออไม่เห็นสีน้ำตาล
ก็จะเห็นตัวยากมากเลยใช่ไหมสีสันเขาเลยจะ
ทำไม
กลมกลืนกับพื้นดินนะเป็นสีน้ำตาลลายๆในช่วงจับคู่เนี่ยจะร้องเสียงร้อง หลายพยางค์ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ถือว่าเสียงเพราะนะตัวนี้ก็ตามตามชื่อต้องจับฝนเสียงใส
อืม เสียงใสอ่ะ เสียงเป็นท่วงทำนองเลยนะครับ
เจ้าจ่าฝนเสียงใสเป็นนกที่ชอบกินเมล็ดพืชแล้วก็แมลงตามทุ่งหญ้าเป็นอาหารนะคะ ดังนั้นสีน้ำตาลลายๆจะช่วยพรางตัวมันในทุ่งหญ้าแห้งๆได้เป็นอย่างดี ในประเทศไทยพบนกจ่าฝนได้สามชนิดค่ะ และเมื่อทุ่งโล่งเริ่มหมดไป ตัวที่เริ่มพบเห็นได้น้อยลงไปด้วยก็คือเจ้าจ่าฝนเสียงใสตัวนี้ล่ะค่ะ
ไอแดรี่สงสัยอะไรรึเปล่า
สงสัยทำไมมันไม่เห็นมีอีเสือหัวดำเลยอะ
นั่นสิ
นั่นสิ
คิดว่าทำไมถึงไม่มีเสือหัวดำ
นั่นสิคะ ทำไมถึงยังไม่เจอเลยล่ะคะ
คือทุ่งหญ้ามันค่อยๆถูก มันเหลือมันเหลือน้อยลงมากแล้วกลายเป็นพื้นที่ที่เล็กมากเนี่ยมันอาจจะทำให้อีเสือหัวดำอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วก็ได้หรืออาจจะเหลือน้อยมาก เราก็เลยหาไม่เจอ
การตามหาอีเสือหัวดำในจุดแรกดูจะไม่ง่ายเลยค่ะ แต่สายลับของเราบอกว่าขอตามหาอีกหน่อยยังไม่หมดหวังค่ะ
มีปากแดงตา
ตรงใต้ตาเขาไหมใต้ตาเป็นรูปยังไง
มันมีอย่างนี้
เหมือนเป็น
มีอยู่ในหน้านี้ไหม
น้ำตาย้อยลงมาฮะสีดำตรงโคนปากสีอะไรเอ่ยเต้สีแดงใช่ไหมครับเหมือนแต้มลิปสติกไว้
นี้เป็น นกแอ่นทุ่งใหญ่นะครับ
อ่า
เจอนกตัวนั้นตัวนี้ตั้งหลายชนิด แต่เจ้าอีเสือหัวดำไปหลบอยู่ที่ไหน สายลับของเราเริ่มถอดใจแล้วค่ะ
เปลี่ยนที่เลยก็ได้
ไหนที่อะไรก็ได้ที่นี่มันไม่น่าจะมีแล้วอะ
ที่พี่ป่านเล่าให้ฟังเมื่อกี้เด็กๆจับใจความได้ว่าว่ายังไงบ้างที่ไม่มีเสือหัวดำที่นี่เพราะอะไร
เพราะว่ามัน
ว่าอืม
สร้างสร้างเมืองแล้วมันก็
มันอยู่ไม่ค่อยได้
ลงพื้นที่ทุ่งมันก็น้อยลง
อ๋อมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
เป็นอย่างที่สายลับของเราบอกค่ะ ถ้าเด็กๆทางบ้านสังเกตจะเห็นนะคะว่า จุดแรกที่ลงสำรวจ พื้นที่แต่เดิมเป็นทุ่งโล่งๆ แม้จะยังมีพื้นที่แต่ก็เริ่มแคบลง เพราะถูกล้อมรอบด้วยบ้านจัดสรร ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะไปรบกวนจนเจ้าอีเสือหัวดำไม่สามารถอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นได้ค่ะทำท่าจะถอดใจแต่ดูเหมือนจะเจออะไรเข้าแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่พี่โดนเหมือนเจออีเสือแล้ว เฮ้ยแต่ไม่ใช่ ไม่รู้อีเสือหัวดำหรือเปล่าโอเค
อ๋อโอเคเห็นแล้วเหมือนกัน
อีเสืออีเสือเนี่ย
นกอีเสือ รู้สึกเราก็เจอนกอีเสือ
อ่า
ตัวหนึ่งแล้ว
เอ๊ะนี่มันเกาะนิ่งๆเลย
เย้
อ่าลองดูครับลองดูลองดู
ดูซิใช่หัวดำไหม
หัวดำไหมตัวสีอะไรเอ่ย
จากเบาะแสที่ได้มาเปรียบเทียบกับเจ้านกที่สายลับของเรากำลังเจอในตอนนี้ เด็กๆทั้งบ้านคิดว่าใช่เจ้านกอีเสือหัวดำเป้าหมายของเราหรือเปล่าคะ
หัวไม่ดำ
สังเกตดูนะครับนกนกอีเสือเนี่ยปากเขาจะแบบสั้นๆ
หัวไม่ดำ
แล้วก็ตรงปลายจะงองุ้ม
ไม่เห็นดำเลยอ่ะ
อันเลยในเนี่ย
ไม่ใช่เสือหัวดำเหรอ
ไม่ใช่อีเสือหัวดำ คือนกอีเสือสีน้ำตาลเนี่ยเป็นเป็นนกอพยพ นอกฤดูผสมพันธุ์นะครับ ในเมืองไทยจะคือเขาจะไม่ได้ทำรังจะเจอเฉพาะช่วง ช่วงอพยพผ่านแล้วก็ช่วงฤดูหนาวเป็นหลัก ต่างจากอีเสือหัวดำซึ่งที่เนี่ยจะเป็นนกประจำถิ่นเจอได้ตลอดทั้งปี
แม้จะยังไม่ใช่นกเป้าหมาย แต่การได้เจอญาติของมันก็ทำให้สายลับของเราเริ่มมีความหวังขึ้นอีกหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาอีกจุดหนึ่งอาจจะมีก็ได้ ลองช่วยมองมองกันช่วยลองมองกันดูนะครับผมไป
ก่อนจะตามสายลับของเราไปค้นหาเจ้าอีเสือหัวดำในจุดต่อไป ตอนนี้เรามาพักฝึกบันทึกในสิ่งที่สายลับของเราได้เจอเมื่อสักครู่กันก่อนค่ะ
พบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้เพื่อนของเราเขาไปตามหานกอีเสือหัวดำ ซึ่งเป็นนกประจำถิ่น แต่เขาไม่เจอเขามาเจออีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในหกชนิดของนกอีเสือในประเทศไทยนะครับ นั่นคืออีเสือสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ลักษณะของเขาเป็นยังไงนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นกเกิดจากไข่ก็มีไข่หนึ่งฟองที่เป็นตัวก่อนนะครับ ตามด้วยหัวที่เป็นไข่อีกฟองหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีคอนะครับ คอเขาจะสั้นๆกับหัวติดกับตัวเลย ปีกเป็นสามเหลี่ยม เหมือนเดิม หางยาวเป็นทรงสี่เหลี่ยม พอเราได้โครงครบแล้วนะครับ เราก็มาใส่รายละเอียดนะครับ เริ่มที่ปากนะครับ ปากเขา มีลักษณะสี่เหลี่ยมที่ปลายแหลม โอ้ที่ปลายจะงอยปากเนี่ยแหลมมากเลยนะครับ เขาเอาไว้ฉีก กินสัตว์เล็กๆแมลงนะครับ ตากลมๆแล้วเขามีหน้ากากสีดำ ขาเขามีลักษณะแข็งแรงนะครับ มีกรงเล็บที่แข็งแรงเอาไว้จับเหยื่อนะครับ เกาะที่กิ่งไม้นะครับทำกิ่งไม้ให้เกาะด้วย ตัดเส้นนิดนึง อย่าลืมนะครับเด็กๆชอบสีอะไรก็เราก็เลือกใช้สีนั้นนะครับ ที่โคนปากนะครับ มีขน แหลมๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวลบเส้นสอสักนิดนึง เดี๋ยวเราเริ่มจาก ใต้ท้องก่อนนะครับเขาตัวเขาเป็นสีขาวนะครับ เราใส่เงาสีเทาอ่อน ไปด้านล่างเลยนะครับ ที่คอ ใต้ท้อง เสร็จแล้วผมเห็นว่ามีสีออกน้ำตาลเหลืองๆที่ข้างตัว ด้านล่างนะครับ สีน้ำตาลเหลือง อมส้มๆนิดหนึ่ง ได้แล้วเรามาใส่ตัวเอ่อเป็นสีน้ำตาลนะครับเริ่มจากสีน้ำตาลอ่อนก่อนแล้วกัน ตรงที่เป็นหน้ากากสีดำนะครับก็จะมีเส้นสีขาว คั่นกับสีน้ำตาลเราลากไว้แล้วก็เว้นไว้แล้วก็ระบายสีนะครับ หางด้วยนะครับหางก็เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ขนปีกด้านล่างก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ขอบปีกบนของสีน้ำตาลเข้มมีขอบสีขาวๆนะครับสาม สาม สามเส้น แล้วก็ที่ปากนะครับโคนปากจะมีสีเทาอ่อน แล้วก็ไล่มาหาสีเข้มๆตรงปลายนะครับ ตรงรอยปากเขาคมมากเลยนะครับตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็ลงสีดำต่อเลยนะครับที่หน้ากาก แต่แล้วขาสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ตกแต่งตัวให้เรียบร้อย ชื่อเขาก่อนนะครับนกอีเสือสีน้ำตาลนี่ก็เป็นหนึ่งในนกอีเสือที่เราพบในประเทศไทยนะครับแต่เป็นนกอพยพนะครับพฤติกรรมแปลกที่เห็นก็คือเขาเอาเหยื่อมาจิ้มไว้ที่หนามกิ่งหรือกิ่งไม้แหลมๆเมื่อกี้เห็นเป็นเขาเอาตั๊กแตน น่าจะเป็นตั๊กแตนตัวสั้นนะครับเอามาเสียบไว้ผมวาดรูปคร่าวๆไว้แล้วก็เขียนบันทึกนะครับ ระบายสีสักหน่อยนึง เห็นไหมครับการสังเกตของเราเนี่ยทำให้เราได้รู้เรื่องธรรมชาติมากขึ้นนะครับมันมีเรื่องราวของสัตว์ต่างๆหรือธรรมชาติต่างๆต้นไม้พืชมีรายละเอียดมากมายนะครับลองอสำรวจแล้วก็สังเกตให้ดีขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกธรรมชาติทุกครั้งนะครับ
จากจุดแรกที่บริเวณทุ่งรังสิตคลองห้า จังหวัดปทุมธานี สายลับของเราขยับต่อมาที่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ สายลับของเราบอกว่าที่เลือกมาที่นี่ก็เพราะรู้ว่าแถบนี้ยังคงมีทุ่งนากว้างๆ น่าจะยังพอได้เจอเจ้านกอีเสือหัวดำค่ะ
เด็กๆลองดูนะครับ ลองมองไปตามรอบๆ ตามพุ่มไม้ที่อยู่ข้างๆนะครับ ลองมองหาว่ามีนกอีเสือหัวดำ ตัวเป้าหมายของเราหรือเปล่า
ตรงจุดนี้กว้างกว่าทุ่งรังสิตคลองห้าค่ะ สายลับของเราบอกว่าน่าจะมีลุ้นมากกว่าที่เดิมค่ะ
บางทีถ้ามันเกาะอยู่ไกลๆเราอาจจะเห็นรูปทรงมันอีเสือหัวดำเนี่ยหางเขาจะยาวนะครับเราอาจจะเห็นเป็นนกที่แบบ เกาะอยู่บนกิ่งไม้แล้วหางยาวๆ ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นอีเสือหัวดำก็ได้
ทบทวนการตามหาเจ้านกอีเสือหัวดำกันหน่อยนะคะ อย่างแรกเป็นนกประจำถิ่นขนาดเล็ก ชอบอยู่ตามทุ่งหญ้า กินแมลงเป็นอาหาร และตอนนี้พี่ป่านให้เพิ่มเติมมาว่า เจ้าอีเสือหัวดำที่เรากำลังตามอยู่ จะมีส่วนหางที่ยาว ดังนั้นเห็นนกหางยาวๆเกาะไกลๆ ให้สงสัยไว้ก่อนค่ะว่า น่าจะเป็นเจ้าอีเสือหัวดำค่ะ
อ่านี่นี่
ใครเห็นนกนกอะไรที่เกาะกิ่งไม้แล้วหางยาวๆนะ ให้สงสัยไว้ก่อนเลย ลองส่องดู
อ่ะพี่ชนเห็นตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
ไม่เห็นเลย
นั่นไง แต่มันไม่ได้เกาะกิ่งไม้อะ เกาะพื้น
สายลับของเราบอกว่าเจอนกหางยาวๆเหมือนที่พี่ป่านบอกแล้วค่ะ แต่จะใช่เจ้าอีเสือหรือเปล่าขอดูชัดๆอีกทีค่ะ
ตัวไหนด้วยสีดำดำ
ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ขอดูบ้าง
ตัวสีอะไร
สีดำดำปากเหลืองเหลือง
มีสีมีกี่สีอะมีดำทั้งตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วหางเป็นยังไงเอ่ย
สีดำสีหาง
หางมองไม่เห็นเขาหันข้าง
อืม
นกแซงแซว
หางยาวป่ะหรือหางสั้น
ไม่ยาว
หางยาว
หางยาว
ยาว
เป็นนกแซงแซว
นกแซง
นกแซงแซวอะไรรู้จัก
แซงแซวหางปลา
ชื่อเต็มๆไหม แซงแซว
มันมันน่าจะ
แบบนึงแ
หางปลา
เป็นตัวไหนครับ
ซงแซว
นี้เปล่า
ตัวเนี้ย ไม่ไม่ใช่มันไม่
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ตัว
อืม
มันมองหางไม่เห็นมันหางข้างอยู่อะ
อืมตัว
แต่หางมันไม่ใช่
หางเป็นแบบไหน
หางเป็นแฉกหรือว่าหางเป็นแบบยาวๆลงมาแบบนี้
มันไม่ใช่ยาว
มองไม่เห็น
อืมมันแสดงว่าเข้าข่ายอยู่ในกลุ่ม กลุ่มที่
หางแฉกเหรอ
ตัวสีดำแล้วก็หาง
หางไม่แฉก
เป็นแฉกๆใช่ไหมครับ
หางไม่แฉกไม่ใช่ มันเขาหันข้างอยู่ก็เลยมองไม่เห็น
เจ้านกสีดำๆหางยาวๆที่สายลับของเราเจอ ยังไม่ใช่นกอีเสือหัวดำ แต่เป็นนกแซงแซวนั่นเองค่ะ
ไปแล้วบินไปแล้ว
ปกตินกแซงแซวที่เราเจอในที่โล่งเนี่ย
อืม
หลักๆก็จะมีแค่ชนิดเดียว
ชนิดเดียวก็คือ
ซึ่งก็คือ
แซงแซวหางปลา
อ่า
ถูกต้อง
หาเท่าไหร่ก็หาเจ้าอีเสือหัวดำไม่เจอสักที สายลับของเราจะเอายังไงต่อล่ะคะ
เราต้องพยายามหาต่อไปครับผม
แล้วจะเดินไปไหนกันล่ะคะนั่น
แถวนี้มีเคยเห็นนก แบบนี้ไหมคะนกอีเสือหัวดำแบบเนี้ย
ไม่เคยเห็นนะ
เมื่อก่อนมันเคยมีไหมอะคะ
มันมีแต่นกธรรมดาพวกเนี้ยนกเอี้ยงนกช้อนหอยอะไรพวกเนี้ย
ถามไทยกันอยู่พักใหญ่ ได้เบาะแสเพิ่มเติมมาว่าจำนวนนกที่เคยพบอยู่แถบนี้ก็เริ่มลดลงเช่นกันค่ะ แต่ข้อมูลเรื่องเจ้าอีเสือหัวดำนั้นยังไม่มีความคืบหน้าเลยล่ะค่ะ
แถวนี้พอจะมีใครที่รู้เรื่องนกหรือว่าพื้นที่แถวนี้ไหมคะ
สปีดนี้ที่ฟิกไว้หรือว่ามัน ทีวี
ผู้ใหญ่บ้านก็มีมีมีหลายหลายคนนะลองไปดูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยทางเข้าไฟที่มีไฟลอยเนี่ยไฟ
คุยกันน้อย
เนี่ยทางเข้าที่มีม้าหินตั้ง
สู้ไม่ถอยจริงๆเลยค่ะ สายลับของเรา ไหนๆก็ไหนๆ ลองไปสอบถามจากลุงผู้ใหญ่ดู อาจจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ
ผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ
น้องเขาอยากจะสอบถามเรื่องนกนิดหน่อยครับ
นั่นปล่อยน้อง ลองเข้าไปถามคุณลุงผู้ใหญ่นะหนูถามเลยลูกสงสัยอะไรถามคุณลุงได้เลยข้างใน
กำลังจะตัดผัก เลย
เคยเห็นนกประมาณนี้ไหมคะ
ตัวนี้ ไหมคะ
นกอีเสือหัวดำอะค่ะประมาณเนี้ย
แบบเนี้ยค่ะ
แถวนี้จะไม่ค่อยมีครับ
อ๋อไม่มี
อืมแถวนี้ก็มี
แล้วเมื่อก่อนที่นี่มีนกเยอะไหมคะ
ว่าก่อนนั้นมันมีอยู่แถวนี้แต่มันหลายหลายสิบปีแล้วก็ มันก็เลย ทีนี้เขา จะทำนากันหมดแหละเลยเขาเลยมันก็หนีไปอยู่ที่อื่น
แล้วตอนที่มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ก็คือมีนกเยอะเหรอ
เออก่อนนั้นก็มีก็มีนกบ้าง
เขาตัดต้นไม้นกก็เลยไม่ค่อยมีอยู่แล้วใช่ไหม
เออทีนี้นกก็เลยมันก็มีมัน
ใช่ไหมคะ
ที่นี่ทำนา
อ่า
เกือบทั้งปีเลยนะครับ
ไม่ฮะพอทำก็โดยมากจะทำกันสองครั้ง
อ๋อ
เพราะว่ามันทำไม่ได้เพราะน้ำมันไม่มี เพราะช่วงนี้ก็ต้องหยุดไปโน่นน่ะ
อาจจะแรง
พฤษภาตุลาพฤศจิกาทำอีกครั้ง
ถามข้อมูลกันจนเหนื่อย ลุงผู้ใหญ่ก็เลยใจดีให้ผลไม้มาเติมพลังค่ะ
ไปก็องครักษ์นะ องครักษ์
ถ้าไม่กินก็ไม่มีแรงตามหานกกองทัพต้องเดินด้วยท้องฉะนั้น มันอร่อย
ข้อมูลทั้งจากคนในพื้นที่และหลายจุดที่ลงตามหา สายลับของเราบอกว่าสำหรับจุดนี้ดูท่าทางจะหมดหวังที่จะได้เจอเจ้านกอีเสือหัวดำแน่นอนแล้วค่ะ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าพื้นที่จุดที่สองนี้เป็นพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งความแห้งแล้งจากภัยธรรมชาติ ประกอบกับวิถีการเกษตรที่ยังมีการใช้สารเคมี นกที่เคยอยู่ให้เห็นอยู่มากก็จึงลดจำนวนและหายไปค่ะ แม้การตามหาเจ้านกประจำถิ่นที่ราบลุ่มภาคกลาง อย่างเจ้านกอีเสือหัวดำที่สายลับของเราเริ่มต้นออกตามหาตั้งแต่ทุ่งโล่งๆชานเมืองกรุงเทพ มาจนถึงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกยังไม่สำเร็จ แต่สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นและเรียนรู้ระหว่างทางไปพร้อมๆกับสายลับนั้น ชัดเจนนะคะว่า ความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะจากฝีมือมนุษย์หรือว่าธรรมชาติ ย่อมส่งผลกระทบต่ออีกหลายๆชีวิตที่อยู่ร่วมกันกับเราบนโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทั้งบ้านจะลงมือทำอะไร อย่าลืมคิดถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่นอกจากตัวเราด้วยนะคะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นอกในตัวเธอและเขา เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
ช่วงเกร็ดความรู้ท้ายรายการยังอยู่ที่เรื่องของการลดจำนวนลงของนกนะคะ มีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกาบอกว่าเมื่อนกได้รับสาร ดี ดี ที จะสะสมเข้าไปในร่างกายจำนวนมาก จนทำให้เปลือกไข่ของนกชนิดนั้นบางลงค่ะ จนอาจจะเกิดการเปราะแตกได้ง่าย ก่อนที่ลูกนกจะฟักเป็นตัวเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เรื่องง่ายๆใกล้ตัว การใช้สารเคมีไม่ว่าจะเป็นยาปราบศัตรูพืช หรือว่ายาฆ่าแมลงในพืชผลการเกษตรต่างๆ ก็ส่งผลกระทบต่ออาหารของนกไม่ต่างจากคนนะคะ เมื่อนกนักล่าอย่างเจ้านกอีเสือหัวดำหรือว่านกชนิดอื่นๆ กินเหยื่อที่มีสารเคมีตกค้างเข้าไป นานวันพิษสะสมในร่างกาย ส่งผลกระทบต่อการเพิ่มจำนวนประชากร ทำให้เราเห็นเจ้านกเหล่านี้น้อยลงไปด้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆทั้งบ้านคนไหนอยากเป็นสายลับอย่างเพื่อนเราในวันนี้ เขียนมาบอกกันได้ที่ nature spy at thai p b s dot or dot th ค่ะ แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าสนใจสืบความลับของอะไรนะคะ และยังคงติดต่อสื่อสารกันได้ทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า Nature Spy ค่ะ ส่วนช่องทางรับชมรายการย้อนหลังก็เหมือนเดิมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช nature spy ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทางไทย พี บี เอส ค่ะ